สวัสดีจ้าคลิปนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว2อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ทุกคนก็คือเรามาทำแปลงผักกันนะคะ ปลูกผักไว้กินเองบ้างนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เปลืองค่ากับข้าวนะคะ ทุกคนซื้อวันละ10 บาท 20 บาท 40 บาทนี่มันหมดไปเยอะมากๆใน1เดือนนะคะ ทุกคนเรามาปลูกผักกินไว้กินเองกันดีกว่าตั้งใจขยันเพราะว่าปกติขี้เกียจมากเลยเวลาทำสวนนะคะ
เป็นวันที่
ทุกคนก็คือตื่นเช้ามาตั้งใจจะมาทำสวนโดยเฉพาะเลย เราจะมาปลูกผักเราจะมาถางหญ้ากันก่อนเลยนะคะอันดับแรกนะทุกคนตามที่เห็นในภาพเลยนะคะ ตั้งแต่อันดับแรกเราก็ไปปลูก ต้นใบแมงลักนะคะ ทุกคนเพราะว่าชอบทำกับข้าวเกี่ยวกับมะเขืออะไรอย่างนี้ ทุกคนเราก็ปลูกไว้ประมาณกี่ต้นเมื่อกี้9ต้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะอันนี้เราก็จะมาจัดเตรียมที่นะคะ ที่จะปลูกผักบุ้งไว้กินนะคะ ผักบุ้งนี่ก็จะเป็นผักที่โตเร็วนะคะ โตเร็วใส่ปุ๋ยเดียวได้กินแล้วนะทุกคน <laughs> ไม่แป๊บหรอกเพราะว่าอันนี้ก็จะเดือนกว่าแล้วนะคะ ทุกคนมันก็โตได้อย่างไม่มากนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งมาเริ่มปลูกกันนะคะทุกคนมาลงในคลิปหน้านะคะ
เดี๋ยวไว้
ทุกคนอันนี้ก็คือ เรานะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเลย ทำไปเรื่อยๆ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 อันนี้เราก็จะมาเอา กระถางที่เราไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าเราปลูกต้นไม้ที่ตายแล้วเราก็จะมาเอามาออก <laughs> เอาออกค่ะทุกคนและเราก็จะมาปลูกต้นไม้ในกระถาง เพราะว่าในกระถางนี้คือรู้สึกว่าเวลาปลูกผักปลูกอะไรก็ช่างนะรู้สึกว่ามันจะโตสวยมากๆ เพราะว่าปุ๋ยดีน้ำดี หรือว่าเราใส่ปุ๋ยในกระถางมันก็อยู่ในกระถางนั้นก็คือแบบว่ามันก็จะโตเร็วนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือยกอะไรอะยกยางรถนะคะ ทุกคนเราก็จะมาที่กันเพราะว่าหมามันชอบขุดดินมากๆมันโคตรดื้อเลยดื้อแบบดื้อสุดๆอะทุกคนนี่เราก็จะมาขุดหลุมนะคะ ปลูกใบแมงลักต่อนะคะ นี่แหละเป็นคลิปที่เริ่มต้นเลยเมื่อกี้นะคะ ที่บอกว่าปลูกไว้9ต้นแล้วก็จะปลูกต้นพริกนะคะ เพราะว่าเราก็จะหาต้นกล้าเล็กๆ อย่างต้นพริกต้นอะไร เราก็จะมาปลูก เพราะว่าเราก็จะไปหาตรงที่เราเผื่อแบบว่าเราเผลอโยนเมล็ดไว้แล้วเรามีแล้วมันก็โตแล้วมันก็มีต้นกล้าไว้ให้เรานะคะ ทุกคน เราก็มาหาเอาแล้วก็จะมาเตรียมจัดที่ให้มันแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เวลาเก็บหรือว่าออกผลเราก็จะได้เก็บถูกที่ถูกทางนะคะ ทุกคนอันนี้เราก็กำลังจะเอาต้นแมงลักออกจากกระถางนะคะ อันนี้ก็เอาแบบโอ้มุโซซัวอันนี้ก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเกษตรอะไรเท่าไหร่เลยนะทุกคน <laughs> อันนี้ก็คือเมล็ดที่เราจะมาปลูกมาเพาะนะคะ เพื่อที่จะเป็นต้นกล้า พอมันโตเราก็จะมาปลูกอันนี้พูดพร่ำเพรื่อพูดเยอะพูดแยะ แต่ก็พูดไม่รู้เรื่องนะคะ ทุกคน ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าปกติ เป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้วนะคะ ทุกคน ใครรู้เรื่องก็น่าจะไม่ปกตินะ <laughs> อันนี้ก็คือเราก็เขี่ยทำความสะอาดพื้นที่นะคะ กระถางก็คือเยอะมากนะคะ กระถางเยอะมากเดี๋ยวไม่ได้ปลูกอะไรเลย ปลูกก็ต้นไม่สวยเลยนะคะ ดินน้อยเดียว เราก็หาดินมาใส่เพิ่มในกระถางนะคะ ทุกคน แล้วก็ยกของไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะไม่รกหูรกตาเรานั่นเอง แล้วเราก็จะไปทำที่กั้นนะคะ ที่กั้นหมากั้นไก่นะคะ ทุกคน เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าหมามันชอบไปเขี่ยไปขุดนะคะ ทุกคนขุดเป็นหลุมเยอะมากๆเลย เฮ้ย หมาดื้อมากทุกคน นี่เราก็มาถอน อะไรก็ไม่รู้พูดไปเรื่อยๆเราก็จะเอาต้นนี้มาปลูกในนี้อีกนะคะทุกคนส่วนมากก็จะเป็นต้นนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่มีต้นกล้าเดี๋ยวเรามาดู EP ต่อไปเลยนะคะ ว่ามันมีต้นอะไรบ้างที่โตไปแล้วนะเราก็รดน้ำต้นไม้ ตอนนี้มันโตมากแล้วก็สวยมากแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะ กินน้ำก่อน <laughs> นี่ก็คือนี่แหละหมามันขุดเยอะกว่านี้อีกแต่ว่ากบไปหลายที่แล้วนะคะ ทุกคน สระผมโอเคสระผมแล้วเหรอ โอเค คุยกับพี่สาวนะคะ ทุกคน แล้วก็มาขุดหลุมกบที่ดินกบไป เฮ้อเยอะเหนื่อย อันนี้ก็เป็นเวลาที่แบบว่า ใช้เวลาไปนานมากๆเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่เช้าจนมันเริ่มร้อนและเหนื่อยและก็เลยหยุดพักแล้วก็เลิกทำอันนี้เราก็ไปสับแปลงดินต่อนี่ก็คือแปลงดินที่เราจะปลูกผักบุ้งนั่นเอง เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะคนก็คือหมามันมาขุดเละตุ้มเป๊ะหมดแล้วนะคะ ซอนะลุงเจ เราก็จะทำอะไรต่ออ้อเราก็จะมาทำเป็นที่ปลูกผักแบบว่าเป็นรวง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 แล้วก็โยนเมล็ดไปนะคะทุกคนเราก็โรยเมล็ดไปเลย โรยไปเลยโรยไปเลยผักบุ้งนี่มันโตติดกันได้ ปกติมันก็สวยไม่ต้องแบบว่า แต่ถ้าคะน้าเราต้อง ถอนแล้วก็ไปปลูกไว้อีกที่นึงแบบว่าปลูกห่างๆกัน เพราะว่ามันจะไม่โตนะ ก็เก็บของมันร้อนแล้ว ร้อนมาก อันนี้เราปลูกไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือแบบว่าตัดคลิปให้มันสั้นๆ เพราะว่าคลิปเนี้ยมัน1 ชั่วโมงกว่าเลย คลิปอะไรจะยาวขนาดนั้น พอดีไม่มีคนถือกล้องให้นะคะทุกคน เราก็มาตัดเองอะไรเองนะ มันก็ยาวหน่อย ทำไงได้อ่ะไม่มีใครตัดให้อ่ะ เฮ้ยเราก็กบกบกบดินไป แต่ว่าโตแล้วนะทุกคน นี่ก็จะเป็นใบพลูต้นพลูนะคะ เขาเรียกว่า พลูไม่รู้อะเรียกไม่ถูกเหมือนกัน เราฟางเศษฟางเศษอะไรใส่ไปแล้วมันก็โตเองนะ นี่เราก็มา ขุดดินใส่ ที่กั้น